อ่าสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็จะ มารีวิวนะฮะวันนี้ว่างๆนะครับมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ผมจะรีวิวเนี่ยเป็นหมวกกันน็อก Arai นะครับเป็นหมวกกันน็อก Arai โมเดลเอ่อล่าสุดนะฮะโมเดลปัจจุบันนะครับเรียกโมเดลปัจจุบันแล้วก็คือเป็นโมเดล เจ็ด เอ็กซ์ นะครับผม คราวนี้วันนี้ที่เราจะมารีวิวหรือมาโชว์หมวกกันเนี่ยจะเป็นลายอะไรนะครับก็คือจะเป็นลายที่ กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้เลยนะฮะคือเป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งออกมานะฮะคราวนี้ รีวิวนี้คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า จะโฟกัสไปที่ตัวหมวกอย่างเดียวนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็ เผื่อเพื่อนๆหรือว่าใคร จะตัดสินใจซื้อหมวกลายนี้อยู่ก็ก็ลองดูนะครับมาลองดูที่คลิปนี้ดูก็ได้นะครับผม หรือว่าใครที่สนใจหมวกในหมวกของเอ่อยี่ห้อ Arai นะครับยังไงก็ลองมาดูคลิปนี้ดูนะครับผม อ่าถ้าหมวกลายนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็น ลายไฟแดงนะครับเป็นลายไฟแดงก็คือของเป็นลายของนักแข่งท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าโนริยุกิฮากก้านะครับ สำหรับลายนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เขาทำมานานแล้วทำทำขายมานานแล้วนะฮะตั้งแต่โมเดล ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่ อาร์ อาร์ สี่ นะครับผม จนถัดมาก็เป็น อาร์ อาร์ ห้า นะครับแล้วก็ถัดมาล่าสุดก็เป็นโมเดล เจ็ด เอ็กซ์ นะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะเดี๋ยวผมลองพูดแล้วก็ให้ชมหมวกไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับอันนี้คือโมเดลปัจจุบันนะครับผมโมเดลปัจจุบันเขาก็ยังออกมาทำผลิตออกมาขายอยู่เพราะว่า ผมคิดว่าคงเป็นเพราะลายนี้มันเป็นอะไรที่ คงจะขายดีนะผมคิดว่าเขาเลยทำออกมาอีกนะ แต่มันก็ขายดีจริงๆอ่ะเพราะดูจาก ในกลุ่มต่างๆหรือว่าคนที่เล่นหมวกอยู่นะฮะเขาก็จะ ดูลายนี้กันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมอ่าโอเคนะอันนี้ก็ด้านบนนะด้านบนนี้ อุ้ยนิดนึงนะอ่ามีด้านข้างนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมาอาจจะมาโชว์แบบรีวิวคร่าวๆนะฮะว่าหมวก ตัวโมเดล เจ็ด เอ็กซ์ นี้เป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะฮะ ก็คืออ่าเริ่มจาก ช่องลมทุกช่องของเขานะครับอ่า ช่องลมก็มีด้านหน้านะครับผม หมวก Arai เนี่ยเอ่อตัวช่องลมของเขานะครับจะ เปิดปิดสองระดับนะฮะเปิดปิดสองระดับนะครับผมอย่างช่องปากข้างหน้านะครับ ก็คือจะมีสองระดับ นะฮะ แล้วก็ตรงช่องด้านบนนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะเอาอันนี้มาลองนิดนึงนะ อ่าตรงด้านบนนะครับด้านบนก็ จะสองระดับเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็คือเปิดปิดจะเป็นสองระดับหมดนะครับ พวกด้านด้านช่องลมด้านข้างนะ ก็เป็นสองระดับหมดนะครับผม แล้วก็ตรงด้านหลังนะฮะด้านหลังเขาจะมีตัว เปิดปิดตรงนี้ นะฮะเป็นตัวเปิดปิดช่องลม ที่จะปล่อยลมร้อนนะฮะเขาเรียกว่าลมร้อนจากหัวนะครับออกมาทางด้านหลังนะครับ อ่าแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัววิงอันนี้เป็นตัววิงตัวเล็กนะฮะ spoiler wing ด้านหลังเป็นตัวเล็กนี้ก็ เราก็ดันขึ้นนะฮะดันขึ้นแล้วมันก็จะเปิดขึ้นเปิดลงได้นะครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะคร่าวๆนะครับ สำหรับตัวโมเดล เจ็ด เอ็กซ์ นะครับผม ลายไฟนะครับลายไฟแดงนะฮะโนริยุกิอาก้านะครับ ส่วนหลายท่านอาจจะบางท่านก็อาจจะมีมีแล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่มีหรือว่าอาจจะตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะกำลังดูยี่ห้อนี้หรือลายนี้อยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะ ก็คราวนี้จะมา สาธิตการเปิดชิวอะไรด้วยนะฮะคร่าวๆเออผมเกือบลืมบอกไป ตรงใต้คางของเขานะฮะ ตรงใต้คางตรงเนี้ย สามารถดึง ดึงลงมาปิดได้ด้วยนะฮะตรงใต้คางชิ้นนี้นะครับสามารถดึงลงมาปิดลมที่ว่า ย้อนนะฮะย้อนเข้าใต้คางนะครับสามารถดึงลงมาปิดได้ด้วย แล้วก็ดันกลับเข้าไปได้นะครับผม อ่าส่วนวิธี หลายท่านอาจจะรู้รู้แล้วก็ได้นะครับวิธีเปลี่ยนชิวนะเปลี่ยนชิวหน้านะครับก็คือ เปิดขึ้นมาเปิดชิวขึ้นมาให้สุดเลยนะครับ แล้วมันจะมี ตัวดันเห็นไหมมันจะมีตัวดันตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับ นี่เลยนะเห็นไหม เราก็แค่ เราก็ดันดัน ดันทั้งสองข้างออกมานะครับแล้วคราวนี้เนี่ยไอตัวฝาข้างเนี่ยมันจะหลุดออกมา พอมันหลุดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอ่อเดี๋ยวผมอาจจะอนุญาตมายืนนิดนึงนะ เนี่ยพอพอมันหลุดออกมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ งัดออกมาได้เลยนะครับงัดออกมาได้เลยนะเดี๋ยวนะ มาอยู่ในตำแหน่งมาอยู่ในตำแหน่งที่มันเปลี่ยนได้คือว่าให้ตรงหมุด เอ่อหมุด สีทองทองเนี่ยครับ มาตรงกับรูสีแดงอ่ะเป็นเป็นช่องของเขาอ่ะ เนี่ยตรงกับช่องเขาตรงนี้นะแล้วเราก็ เอานิ้วดันออกมาได้เลยอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ ทั้งสองข้างนะทั้งสองข้างนะฮะ ก็คือเป็นวิธีเปลี่ยนชิวหน้านะครับส่วนเวลาจะใส่กลับเข้าไปก็ เราก็แค่เอามาให้ตรงกับรูตรงนี้ครับเขาจะมีรูอยู่ ให้หมุดทองทองตรงนี้ครับมาตรงกับรู แล้วก็ ดันกลับเข้าไป เห็นไหม แล้วก็เลื่อนหมวกขึ้น จนสุด อันนี้คือเข้าล็อกกลับเข้าล็อกไปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดกลับหูลงมา ปิดจากด้านบนนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างทั้งสองข้างนะครับ อันนี้อาจจะให้ดูแค่ข้างเดียว เพราะข้างเดียวมันจะง่ายกว่านะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ วิธีเปลี่ยนตัวเอ่อ ชิวหน้านะฮะวิธีเปลี่ยนชิวหน้า อ่านี่นะครับผมก็ อันนี้ก็เป็น คลิปรีวิวหมวกคร่าวๆนะฮะยังไงก็ลูกค้า สอบถามอยากจะคอมเมนต์อะไรก็ลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับผมที่ใต้โพสต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมนะครับผมในคลิปนี้